เรียนอาจารย์ที่เคารพทุกท่าน พวกเรากลุ่ม AF01 ระบบตรวจสอบหน้ากาก นักศึกษาผู้รับผิดชอบโครงงาน นายจักรี ชัยน้ำอ้อม
และผมนายทักษิณ สุมาลี สวัสดีครับ
อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์อารยา ฟลอเรนซ์ บทคัดย่อ บทความนี้ได้นำเสนอการออกแบบ และการทำงานของระบบตรวจสอบหน้ากาก โดยระบบตรวจสอบหน้ากากทำงานบนบอร์ด Raspberry Pi มีโมดูลกล้องช่วยในการถ่ายภาพหรือวิดีโอ และมีเสียงแจ้งเตือนสถานะต่างๆ โดยอาศัยหลักการทำงานของ OpenCV และการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning มาบูรณะเข้าด้วยกัน ทดสอบระบบพบว่าระบบทำงานได้ดี สามารถตรวจสอบหน้ากากและไม่สวมหน้ากากได้อย่างถูกต้อง จึงทำให้ระบบตรวจสอบหน้ากากสามารถนำไปใช้งานได้จริง วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อศึกษาหลักการทำงานของ OpenCV เพื่อให้ตรวจจับใบหน้าแบบเรียลไทม์ เพื่อศึกษาหลักการทำงานของ Machine Learning เพื่อใช้ป้อนข้อมูลให้กับระบบตรวจสอบหน้ากาก ออกแบบและสร้างระบบตรวจสอบหน้ากาก ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง OpenCV คือไลบรารีในภาษา C และภาษา Python สำหรับพัฒนาโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับ Image Processing และ Computer Vision เพื่อพัฒนาโปรแกรมทางด้านการมองเห็นของคอมพิวเตอร์ คือ สามารถประมวลผลภาพดิจิตอลได้ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว เช่น ภาพจากกล้องวิดีโอ หรือวิดีโอไฟล์ โดยมีฟังก์ชันสำเร็จรูปสำหรับจัดการข้อมูลภาพและประมวลผลภาพพื้นฐาน การประมวลผลภาพ Image Processing มีหน้าที่หลักในการสร้างภาพขึ้นมา โดยการแยกแยะส่วนที่ต้องการหรือส่วนที่สนใจออกจากพื้นหลังและสิ่งรบกวนต่างๆ เช่น การหาขอบภาพ การกรอง การเปลี่ยนค่าสีของภาพ การประมวลผลเชิงตัวเลข ซึ่งขั้นตอนดังกล่าวนี้ถูกนำมาประมวลผลโดยคอมพิวเตอร์ โดยภาพที่ได้จากการประมวลผลจะถูกแทนที่ด้วยตัวเลข ในรูปแบบของแมทริกซ์ แต่ภาพที่ได้ส่วนมากจะอยู่ในรูปแบบของฟังก์ชันต่อเนื่อง f(x, y) ในระนาบ 2 มิติ โดยจะเป็นสัดส่วนกับความสว่างหรือความเข้มของภาพที่ตำแหน่ง x, y ซึ่งเรียกว่าระดับสีเทา Machine Learning คือการสอนให้คอมพิวเตอร์มีความสามารถที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจ และตัดสินใจได้ด้วยตนเองจากข้อมูลที่ป้อนให้ การเรียนรู้ของ Machine Learning มี 2 รูปแบบคือ การเรียนรู้โดยมีผู้สอน Supervised Learning และการเรียนรู้โดยไม่มีผู้สอน Unsupervised Learning ในส่วนของโครงงานนี้ได้นำเสนอ Machine Learning รูปแบบการเรียนรู้โดยมีผู้สอนมาใช้ โดยให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้และจดจำข้อมูลที่ได้จากการเทรนชุดข้อมูลต่างๆ จากผู้สอน และสามารถทำนายชุดข้อมูลที่ผู้สอนต้องการ
ครับ สำหรับโครงสร้างของระบบ ตรวจสอบหน้ากากของเราจะใช้ตัวโมดูลกล้องในการบันทึกภาพและวิดีโอ และมีตัวบอร์ด Raspberry Pi เป็นตัวประมวลผล ต่อออก จอภาพแสดงผล LCD ขนาด 7 นิ้ว และมีตัวลำโพงในการ เป็นเสียงแจ้งเตือนสถานะต่างๆครับ ผลการทดลอง ระบบตรวจสอบหน้ากากของเราจะเป็นการทดสอบความแม่นยำของระบบ เพื่อให้ได้ความถูกต้อง การสวมใส่หน้ากากที่เหมาะสม โดยการสวมใส่หน้ากากจะต้องสวมใส่หน้ากากให้คลุมจมูกและปาก จากนั้นจะนำค่าความแม่นยำที่ได้ไปเปรียบเทียบกับโมเดล และแสดงผล เมื่อตรวจพบว่า บุคคลมีการสวมใส่หน้ากาก จะแสดงกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวบนใบหน้า พร้อมทั้งแสดงข้อความว่า Mask ในกรณีไม่พบการสวมใส่หน้ากาก จะแสดงกรอบสีแดง และมีข้อความ ว่า No Mask และมีเปอร์เซ็นต์ความเชื่อมั่นครับ ครับสำหรับ ภาพที่เรานำมาในการ อ้างอิงนี้นะครับ เป็นการ ทดลองของระบบตรวจสอบหน้ากากของเรานะครับ โดยภาพแรกจะเป็นการทดสอบว่าระบบตรวจสอบหน้ากากของเรา มีการ detect ได้มากกว่า 1 คนนะครับ และภาพที่ 2 ก็จะเป็นการทดสอบว่าระบบของเราสามารถ detect แมสสีดำได้นะครับ และภาพที่ 3 ก็จะเป็นการ detect ว่าถ้าเราไม่ใส่แมส จะ มีกรอบสีแดงขึ้น และก็แสดงคำว่า no mask นะครับ ส่วนภาพสุดท้ายจะเป็นการ ทดสอบว่า ถ้า บุคคล ที่ใส่แมสปิดไปที่คางระบบของเราก็จะ detect ว่า no mask นะครับ หรือไม่ใส่แมสนะครับ สรุปผลการทดลองที่ได้นะครับ ระบบตรวจสอบหน้ากากของเราจะมีการวิเคราะห์วิดีโอ และเริ่มตรวจจับใบหน้าและแยกภาพแต่ละเฟรม เพื่อตรวจจับเฉพาะส่วนของใบหน้า ประมวลผลภาพด้วย OpenCV และนำใบหน้าที่ได้จากการประมวลผลไปเปรียบเทียบกับโมเดลตรวจสอบหน้ากาก เพื่อทำนายใบหน้าแต่ละเฟรมว่าสวมหน้ากากหรือไม่สวมหน้ากาก ในการทดลองนี้จะใช้ภาษา Python และทำงานบนบอร์ด Raspberry Pi และมีการแสดงผลผ่านจอ LCD ครับ ครับสำหรับกลุ่มพวกผมก็ขอเสร็จสิ้นการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ